สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel สำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Mayhem ไวรัสคลั่งมรณะ และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย ไวรัส Idiosa Datarum 7 ไอหาชื่อยาวชิบหายเรียกสั้นๆว่า ID7 ละกัน ไวรัสตัวนี้จะทำให้ระดับความเครียดเพิ่มขึ้น มันจะทำให้สัญชาตญาณของมนุษย์แสดงออกมา เหตุผลไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดอารมณ์ล้วนๆนะครับงานนี้ ข่าวนี้ก็ไม่มีคุณธรรมในใจมาระงับสัญชาตญาณดิบในตัวเราอีกต่อไป ชาวโซเชียลต่างขนานนามมันว่าไวรัสตาแดง ไวรัสห่านี่มันเริ่มแพร่ที่สหรัฐอเมริกาเมื่อ 18 เดือนก่อน และแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน ทางการต้องสั่งกักตัวผู้ติดเชื้อ แม้คุ้นๆเหมือนชีวิตกูจังเลย และที่มันบรรลัยไปกว่านั้น คือผู้ที่ติดเชื้อไวรัสตาแดงตัวนี้ จะถือว่าเป็นผู้ป่วย ฉะนั้นหากพวกเขาขาดสติแล้วไปฆ่าใครตายก็จะไม่ผิดกฎหมายไม่โดนคดีฆาตกรรม จากนั้นเราก็จะได้เจอกับพระเอกของเรา เขามีชื่อว่าเดเร็กโชไอเดเร็กมาเริ่มทำงานเป็นฝ่ายกฎหมายที่บริษัท Tower and Smile เรียกสั้นๆว่า TSC บริษัทใหญ่แต่สันดานเลวไร้ศีลธรรมตามแบบที่เราอาจจะเคยเห็นกันมาบ้าง เวลาผ่านไปไอเดเร็กก็ได้เลื่อนตำแหน่ง ถึงแม้บริษัทจะเลวแต่จริงๆแล้วในใจเขาก็ยังเป็นคนดี เวลาเห็นคนโดนรังแกเขาก็ยังเข้าไปช่วยเหลือ อย่างเช่นแม่สาวประชาสัมพันธ์คนนี้เป็นต้น วันนั้นไอเดก็มาถึงห้อง แก้วกาแฟใบโปรดของเขาก็หายไป เพื่อนของเขาก็มาตามบอกว่ามีลูกค้าโทรมา ปรากฏว่ารับสายไปก็ไม่ใช่ลูกค้าแต่เป็นน้องสาวของเขาเอง เธอโทรมาต่อว่าไอเดว่ามึงจะทำงานเอาโล่หรือยังไงไอพี่ชาย ไอหาบ้านช่องไม่กลับมาเยี่ยมเยียนบ้างเลย เวลาจะคุยกับครอบครัวนี่ไม่มีเลยหรือไง ไอเดเร็กบอกเออกูไม่มีเวลาป้าบเสร็จแล้วก็วางโทรศัพท์ใส่น้องแม่งซะเลย จากนั้นเขาก็มาพบกับนางเอกของเราเมลานี เมลานีก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของบริษัทเลวแห่งนี้ บ้านของเธอกำลังจะถูกยึด เธอพยายามขอร้องให้เดย์ที่เป็นฝ่ายกฎหมายช่วยเธอ แต่เดย์ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะกูก็เป็นลูกจ้างเขาเหมือนกันนะมึง สุดท้ายเมลานี่ก็ได้แต่โวยวายแล้วก็ถูกนำตัวออกไป ตอนนั้นเองไอเดเร็กก็พูดเยอะคอแห้งเลยหยิบเหยือกน้ำในห้องประชุมขึ้นมาเทแดก โดยไม่รู้เลยว่าในน้ำนั้นเต็มไปด้วยไอไวรัสผีห่าตาแดง จากนั้นแม่สาวประชาสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะสนิทกับพระเอกก็แอบมาเม้ามอยให้พระเอกฟังว่า เมื่อกี้เธอขึ้นไปที่ห้องประชุมมา และเผยได้ยินพวกผู้บริหารคุยกันเกี่ยวกับคดีของแวนด้าคอปซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่คดีที่พระเอกดูแล แต่เหมือนว่าเขากำลังถูกใส่ร้ายว่าทำงานนี้พลาด โดยอีสาวชั่วชอบประจบชอบเลียไข่เจ้านายจนได้ดีที่มีชื่อว่าอีคาล่าหน้าคำน้ำลายอสรพิษจิตป่วย พระเอกจึงรีบขึ้นไปที่ชั้น 8 หวังจะแหกประตูเข้าไปกระทืบแต่ก็กลัวโดนจับก็เลยทำได้แต่เม้งใส่ นอกจากนั้นเขายังเห็นว่าแก้วใบโปรดของเขาที่หายไป ถูกอีคาร่าเอามาใช้ เขาก็เลยบอกว่าเธอกำลังจะจัดฉากโยนขี้ให้ฉันใช่ไหมทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะตัวเอง อีคาร่าก็แกล้งทำเป็นไขสือบอกไม่รู้เหมือนกันน่ากระทืบจริงๆไอ้หานี่ เดเล็กเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวขึ้นไปคุยกับผู้บริหารด้วยกันหน่อย แน่นอนมีเรื่องไอ้สาวช่างเรียมันจะกลัว ทางคู่ขึ้นมาถึงห้องของไอ้จอห์นทาวเวอร์ แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่านี่ CEO นะเว้ย เขาเปรียบเสมือนราชาแห่งบริษัทโสมมแห่งนี้ การทำงานพลาดจะสร้างความเสียหายให้แก่บริษัทแวนด้าคอปซึ่งเป็นลูกค้าของ TSC และกำลังทำให้ TSC เสี่ยงต่อการโดนปรับเงินจำนวนมหาศาล ไอจอนกับอีคาร่าจึงต้องหาแพะรับบาปคดีนี้มา และผลกรรมก็ตกอยู่กับไอไดเรกนี่เองแม้เขาจะพยายามบอกว่าทุกครั้งที่มีเรื่องเสียหายก็มาจากอีคาร่ายอดนักเรียคนนี้ แต่ดูเหมือนไอจอนก็จะไม่สนใจเขาแล้วก็ไล่เดเรกออกไป เดเรกลงมาก็มาปรึกษากับเพื่อนเขาอีวาน ว่าเขากำลังโดนอีคาร่าฉายาไซเรนอสรพิษเล่นงาน เพื่อนเขาก็บอกว่าให้ใจเย็นๆ เรามาวางแผนก่อนที่นายจะขึ้นไปพบจอนกันดีกว่า เดเรกบอกไม่ทันแล้วเพื่อนกูเพิ่งลงมา ป่านนี้อีคาร่าดูดไข่ไอจอนจนรอดพ้นความผิดไปแล้วมั้ง ทันใดนั้นอีคาร่าก็เดินเข้ามาในห้อง และบอกว่ากูได้ยินหมดแล้วมึงพูดอะไร สงครามมันจบแล้วไอ้หน้าตี๋ ตอนนี้มึงโดนไล่ออกไปเก็บของซาชิวๆเดเรกก็โมโหมากและเขาก็บอกว่าเขาจะไปฟ้องเรื่องนี้กับ The Nine The Nine คือคณะกรรมการบริหารของบริษัท พวกเขาได้ทราบเรื่องจากไอ้จอนและได้โหวตให้ลงดาบเดเรกทันที ไอ้จอนสั่งให้ตามตัวเลสเตอร์หัวหน้าฝ่ายบุคคลผู้แสนจะเย็นชา เขาคือมัจจุราชของเหล่าพนักงาน คนที่ใครก็ไม่อยากเจอ แต่วันนี้ไอ้เดเรกก็ได้เจอแล้ว ไอ้เลสเตอร์เข้ามาก็บอกให้เขาเซ็นสัญญาซะ และอัวจะจัดการเรื่องเงินชดเชยให้ แต่เดเรกก็เห็นว่านี่มันเป็นการเอาเงินฟาดหัวกูชัดๆเขาไม่ต้องการเงินเขาต้องการความถูกต้อง และเขาต้องการคุยกับ The Nine และจะไม่ยอมไปจากที่นี่ถ้ายังไม่ได้แก้ต่างให้กับตัวเอง แต่แล้วอยู่ดีๆ ตอนนั้นที่หน้าตึกของบริษัท TSC ก็มีหน่วยสวาทพร้อมอาวุธครบมือ เดินทางมาล้อมตึกไว้สั่งให้ทุกคนห้ามออกจากตึกนี้ เพราะตอนนี้ตึกนี้ได้กลายเป็นพื้นที่ควบคุมโรคเรียบร้อยแล้ว เดเรกโดนคนจับตัวลงมาที่หน้าประตู ก็เห็นว่าตอนนี้ตึกโดนปิดเขาก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่ควบคุมโรคได้ติดต่อไปยังไอจอนและเหล่า The Nine บอกว่าตึกนี้ได้ถูกตรวจพบเชื้อ ID7 และจากการประเมินผู้คนในตึกนี้กำลังจะแสดงอาการในไม่ช้าก็แน่สิมึงดูตาไอจอนซะก่อนแดงเป็นมะเขือเลยนะมึง เจ้าหน้าที่ยังบอกอีกว่า พวกเขาปล่อยสารฆ่าเชื้อไวรัสไปในระบบแอร์ของตึกเรียบร้อยแล้ว และจะใช้เวลา 8 ชั่วโมงในการกำจัดเชื้อ จะไม่มีใครสามารถออกจากตึกนี้ได้ภายใน 8 ชั่วโมงหลังจากนี้ และตอนนี้ผู้คนในอาคารก็เริ่มคลั่งกันแล้ว ไอเดเรกอยู่ดีๆก็โดนซัดเข้าที่หน้าจนหมอบลงไปนอนกับพื้น แต่แล้วไวรัสในตัวเขาก็ของขึ้นเหมือนกัน คราวนี้ก็มาดิครับอเมริกาใครก็ได้ แต่เพื่อนของเขาก็มาห้ามไว้บอกว่าใจเย็นไอตี หายใจลึกๆ อย่าให้มันควบคุมสมองนายได้ หันมาอีกทีไอตีของเราก็หายไปซะแล้ว กลับมาที่ห้องประชุมของ The Nine ไอจอนกำลังของขึ้นมาสั่งปิดตึกทำงานก็ไม่ได้ เดเรกก็พยายามจะขอเข้าไปพบกับ The Nine แต่ก็ถูกเหล่าลูกสมุนของไอจอนจับมาซ้อม ระหว่างที่ซ้อมพระเอกของเราไปไอเลวจอนมันก็คอยสั่งการลูกน้องมันผ่านสายโทรศัพท์ และคอยฟังเสียงเดเรกโดนอัดเพื่อความสะใจของมันทว่าอยู่ดีๆตอนนั้นอีวานเพื่อนของเดเรกก็ตามมาช่วยเขา แต่อีวานก็พลาดถูกไอ้ลูกสมุนอัดจนกระเด็นหัวไปเสียบกับตะปู เดเรกที่เห็นเพื่อนตายก็ร้องไห้เสียใจ แต่ก็ต้องหลับไปเพราะโดนไอ้ลูกสมุนซัดหน้าไปอีกที เดเรกฟื้นขึ้นมาก็พบกับเมลานีที่ถูกจับมาขังไว้เหมือนกัน ทั้งคู่พบหน้ากันก็เล่นถุยน้ำลายใส่กันเพราะเหม็นหน้ากันมาก่อนหน้านี้ ถุยน้ำลายกันจนพอสมควรเดเล็กก็บอกว่าเขาก็ถูกพวกมันไล่ออกเหมือนกัน เมลานี่ก็บอกสมน้ำหน้ามึง แต่แล้วพระเอกของเราก็บอกว่าถ้าเธออยากแก้แค้นอีป้าที่มันฟ้องยึดบ้านมึง ตอนนี้โอกาสได้มาถึงแล้ว ระหว่างที่พวกเราโดนกักตัวอยู่นั้น จะฆ่าใครก็ไม่ผิดกฎหมายและเป้าหมายของพวกเราก็อยู่ที่ชั้นบนสุด เดเร็กก็ได้คิดแผนการเข้าไปลื้อหาโทรศัพท์เก่าๆที่อยู่ในห้อง และโทรไปหาผู้บริหารของบริษัทแวนด้าคอปแจ้งเรื่องที่พวกไอจอนกำลังพยายามปกปิดความผิดและความเสียหาย แวนด้าคอปประชุมสายระหว่างไอจอนและเดเร็ก พวกเขาโมโหมากและได้ทำการฉีกสัญญาและจะไม่จ่ายเงินให้กับ TSC ไอจอนก็โมโหที่มันต้องเสียตังค์เลยสั่งคนลงมาจัดการกับพระเอก แต่พอพวกมันเข้ามาก็โดนนางเอกของเราหลอกล่อ ตอนนั้นเดเร็กก็จัดการไอ้ลูกกระจอกทั้งสองและขโมยกุญแจมา ทั้งคู่ก็ไปเปิดห้องเก็บเครื่องมือและก็เตรียมอาวุธต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค้อนเลื่อยเครื่องยิงตะปูและอุปกรณ์ช่างต่างๆ อีกมากมาย เรียกได้ว่ากะฆ่าให้เรียบ แต่การจะขึ้นไปถึงที่ชั้นบนสุดนั้น จะต้องไปจัดการกับไอหัวหน้าฝ่าย HR เพื่อเอาคีย์การ์ดมาก่อน จากนั้นก็ไปจัดการกับอีคาร่าเพื่อเอาคีย์การ์ดของเธอมา เพราะนั่นจะเป็นคีย์การ์ดใบเดียวที่สามารถยิงยาวไปสู่ชั้นเพนท์เฮาส์ได้ ทั้งคู่ขึ้นมาถึงออฟฟิศของไอเลสเตอร์ฝ่าย HR เมลานี่จัดตะปูให้มันก่อนเลยหนึ่งดอกแต่มันก็รับได้ เลสเตอร์ได้หนีเข้าห้องทั้งสองคนก็รีบตามไป โดยที่ไม่ทันระวังก็มีการ์ดสองคนเดินมาข้างหลัง และจัดการยิงปืนช็อตไฟฟ้าใส่เมลานี่ เดเร็กมุดหนีได้ทันและค่อยๆย่องกลับมาจัดการการ์ดทั้งสองคน จากนั้นทั้งคู่ก็พังประตูเข้ามาในห้องของไอเลสเตอร์ มันก็พยายามบอกว่ามันแค่ทำตามหน้าที่ และขณะที่มันกำลังจะยื่นคีย์การ์ดให้ แต่พอเดเร็กเผลอมันก็ปักกรรไกรเข้าไปที่กลางมือของเขาและกำลังจะจัดการกับเมลานี่ พระเอกของเราเลยตะโกนบอกเมลานี่ว่าจัดการขั้นเด็ดขาดได้เลย เธอจึงเอื้อมมือไปหยิบเลื่อยไฟฟ้าขึ้นมาหั่นซี่โครงของไอเลสเตอร์จนมันตาย และเมื่อได้การ์ดใบแรกมาแล้ว เดเร็กก็อัดคลิปส่งพวกให้เดอะไนน์ดูว่า ตอนนี้พวกกูกำลังจะไปล่าพวกมึงระวังไว้ให้ดี ไอจอนก็โทรไปบอกอีคาร่าว่าพวกเดเร็กมันกำลังจะไปล่ามึง เพื่อจะเอาคีย์การ์ดขึ้นมาถึงที่ห้องเพนท์เฮาส์จอนบอกให้คาร่าจัดการโยนคีย์การ์ดใบนั้นทิ้งไป แล้วมันจะให้อีคาร่าเป็นหุ้นส่วนบริษัท อีคาร่าหน้าเงินก็รีบตอบตกลงทันที และสั่งให้เลขาของเธอเอาคีย์การ์ดไปซ่อนที่ไหนก็ได้ คาเรตกับเมลานี่ก็กำลังดักรออีคาร่าออกมา ระหว่างนั้นทั้งสองคนก็เริ่มจะสนิทกันมากขึ้น ทางด้านไอจอนตอนนี้มันก็เสพยาทำให้อาการของมันยิ่งคลั่งหนักขึ้นไปอีก มันก็เลยสั่งการให้คนไปจัดการกับเดเล็ก ใครที่ฆ่าเขาได้จะได้ค่าหัวเป็นเงินหลายล้านบาท แต่แล้วเวลาก็ไม่คอยท่า เดเล็กบอกกูไม่รอแล้วโว้ย ทั้งคู่ก็เลยบุกเข้ามาในแผนกของอีคาร่า และได้เผชิญหน้ากับอีคาร่าจอมเลียพร้อมกับลูกสมุนของพวกมัน เดเล็กก็ได้บอกว่าพวกไม่เกี่ยวข้องอย่ามาเสือก แต่ก็ดูเหมือนไวรัสจะทำให้ทุกคนพร้อมบวกกับเขา อีคาร่าเดินหนีไปจากนั้นเดเล็กและเมลานี่ก็เปิดฉากบวกกับเหล่าพนักงานของคาร่ากันอย่างเมามันถูกใจไวรัสเป็นอย่างยิ่ง 5-2 ยังเอากูไม่ลงทั้งคู่ก็จัดการเคลียร์ลูกสมุนจนหมด และเดินตรงไปหาคาร่าที่ห้อง อีคาร่าก็ขู่ว่าถ้ามึงฆ่ากูก็จะไม่ได้คีย์การ์ดนะไอตี เดเล็กเลยบอกว่าเขาจะไปแต่โดยดีขอแค่ให้คีย์การ์ดเข้ามา อีคาร่าจึงเรียกเลขาของมันมา และสั่งให้เธอไปเอาคีย์การ์ดมาให้ แต่ปรากฏว่าตอนนี้การ์ดไหม้เกรียมเป็นพาทาโร่อบไมโครเวฟ อีคาร่าก็โมโหและด่าเลขาของมันว่าอีหน้าโง่ไร้สมองทำไมมึงทำคีย์การ์ดกูเป็นแบบนี้อีเลขาหน้าจืด เลขาสาวจึงได้เปิดเผยความลับว่า ไอ้จอนนั้นมันรู้ว่าคาร่าต้องทรยศเขา เขาจึงเสนอตำแหน่งงานให้กับอีเลขาเพื่อหักหลังกับอีคาร่า จากนั้นอีคาร่ากับเลขาก็ฆ่ากันเอง ปล่อยให้เมลานี่นั่งดูอย่างสบายใจไม่ต้องทำอะไรเลย หลังจากฆ่ากันจนเสร็จ เดเร็กก็อัดคลิปส่งไปให้ไอ้จอนบอกว่าตอนนี้อีคาร่าเมียน้อยมึงได้ตายแล้ว แถมเขายังตัดลิ้นช่างเลียของมันเอาออกมาโชว์อีกด้วย และดูเหมือนตอนนี้เดเร็กจะไม่มีคีย์การ์ด จะต้องติดแหงกอยู่ที่ชั้นนี้ เขากับเมลานี่ก็นั่งคุยกัน เดเร็กก็ได้ขอโทษเมลานี่ที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ช่วยเหลือเธอเรื่องบ้านของเธอที่กำลังจะถูกยึด ตอนนั้นไอ้จอนก็ได้ส่งคลิปกลับมาหาเดเร็ก พอเขาเปิดดูก็พบว่าเป็นคลิปของไอ้จอนกำลังยืนเยี่ยวใส่ศพของอีวานเพื่อนของเขา มันทำให้เดเร็กร้องไห้เสียใจ เมลานี่ก็พยายามจะปลอบเดเร็กทันใดนั้นไฟราคะของทั้งสองคนก็ลุกติดขึ้นมา เมลานี่ก็กระโดดขึ้นคร่อมเดเร็กและทั้งคู่ก็ได้สวีวีวีกันอย่างเมามันถูกใจไวรัสอีกแล้วครับท่าน โบ๊ะบากันจนสมองโล่งเดเร็กก็นึกขึ้นได้ว่ามีอีกวิธี เขาจึงไปหาเรแผนกไอทีและบอกว่าเขาต้องการจะแฮ็กเข้าคอมพิวเตอร์ของอีไอรีนหนึ่งในผู้บริหาร เรบอกได้เลยอีมันปากดีของงบอะไรก็ไม่อนุมัติเดี๋ยวกูจะแฮ็กมันให้ จากนั้นเขาก็จัดการวางแผนหลอกอีป้าไอรีนจนคอมของมันโดนแฮ็กข้อมูลหายจนหมด เดเร็กก็ได้บอกกับอีป้าว่าถ้ามึงอยากได้ข้อมูลคืน มึงต้องลงเอาคีย์การ์ดมาให้กูแลกกับข้อมูล แต่อีป้างูพิษก็วางแผนซ่อนปืนไว้ใต้เก้าอี้หวังจะฆ่าทั้งสองคนทันทีเมื่อได้ข้อมูลกลับมา และเมื่ออีป้ามาถึงห้องที่นัดทั้งคู่ไว้ อีป้าก็หาปืนที่ซ่อนไว้ไม่เจอเพราะเดเร็กได้เอามันออกไปก่อนแล้ว อีป้าจึงจำเป็นต้องมอบคีย์การ์ดให้กับเขา อีกทั้งเมเลนี่ยังจะให้มันเซ็นยกคำร้องเรื่องยึดบ้านของเธอ แต่อีป้าก็ปฏิเสธ เมเลนี่เลยเดินเข้าไปจะตบอีป้า แต่ทางด้านเดเร็กก็ได้เจอกับไอ้ลูกสมุนเบอร์หนึ่งของไอ้จอน คราวนี้ก็บวกกันเมลานี่ก็ตบกับอีป้า เดเร็กก็พยายามสู้กับไอ้ลูกสมุนตัวแสบ ขณะที่เดเร็กกำลังจะเสียท่าและถูกมันเอาสเปรย์พ่นใส่ตา เขาก็ตัดสินใจอ้าปากรับน้ำสเปรย์ไว้ และบ้วนมันใส่ลูกกระตาของไอ้ลูกสมุน เขาได้ใช้จังหวะนั้นเอาไขควงแทงเข้าไปที่สมองของมันจนมันตาย เดเร็กกลับมาขณะที่เมเลนี่กำลังจะจัดการกับอีป้าไอรีน แต่อีป้าก็บอกว่าการที่จะขึ้นไปชั้นบนนั้นต้องมีรหัสผ่าน และเธอจะยอมบอกเดเร็กถ้าเขายอมหักหลังเมเลนี่ สุดท้ายเดเร็กก็ยอมหักหลังเมเลนี่และจับเธอมัดไว้กับเก้าอี้ เมลานี่ก็ด่าเขาว่านายเป็นพวกสวะเหมือนกับคนเลวพวกนั้นนั่นแหละ ก่อนจะไปขึ้นลิฟต์เดเร็กก็ได้จูบเธอ และอีป้าก็มากดรหัสส่งเดเร็กขึ้นไป แต่ก่อนที่ประตูลิฟต์จะปิดลง ไอตีก็ได้ทำหน้ายิ้มแปลกๆ ก่อนจะแบมือออกมาให้อีป้าดูว่ากูมีน็อตเก้าอี้อยู่ในมือ เขาแอบถอดออกอีป้ากว่าจะรู้ตัวตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว เมลานี่หลุดออกมาจากเก้าอี้และเดินตรงมาจัดการเธอ สุดท้ายเดเร็กก็ขึ้นมาถึงที่ชั้นบนสุดและตรงไปที่ห้องประชุม เมื่อเขาเข้าไปทุกคนก็กำลังยืนตบมือให้กับเขา ตอนนั้นไอ้จอนก็ได้โยนสัญญาฉบับหนึ่งมาให้เขา มันเป็นสัญญาณว่าจะรับเดเร็กเป็นหุ้นส่วน ทั้งเงินทั้งตำแหน่งความร่ำรวยมหาศาลที่เขาใฝ่ฝันถึงเสมอ แลกกับการสงบศึก แต่เดเร็กก็นึกถึงความเลวของไอ้หาพวกนี้ เขาจึงได้ตอบปฏิเสธไป อีเลขาก็เปิดฉากฆ่าเขาทันทีแต่เดเล็กก็กระทืบผู้หญิงเก่งอยู่แล้วก็เลยจัดการเธอไปอย่างง่ายดายจากนั้นก็มาหนึ่งหนึ่งกับไอ้จอนเดเล็กซัดมันและลากมันออกไปนอกห้องลากมันจนไปอยู่ตรงโถงกลางตกลงไปก็ตายชัวร์ขณะที่เหลือเวลาอีกแค่1 นาทีก่อนหมดเวลากักตัวไอ้จอนก็ด่าบอกมึงไม่กล้าหรอกไอ้เดเล็กมึงเป็นแค่ไอ้ตุ๊ดสุดท้ายเดเล็กก็ซัดหน้ามันจนหงายตกลงไปหลายชั้นตายชัวร์ไม่ต้องสืบหลังจากที่ไอ้จอนตกลงไปตายพวกผู้บริหารที่เหลือก็กลัวตายเลยยอมฟังคำอธิบายของเดเล็กยิ่งไปกว่านั้นยังเสนอตำแหน่งผู้บริหารของไอ้จอนให้กับเขาเดเล็กเซ็นสัญญารับและจัดการเรื่องบ้านให้กับเมลานีและลาออกมาเป็นผัวเธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและหนังก็จบลงเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องเมแฮมดุเดือดเลือดพล่านถูกใจกันบ้างหรือเปล่าไม่รู้ลุงแถวบ้านนี้เขาติดไวรัสตัวนี้หรือเปล่านะครับเห็นหงุดหงิดตลอดเวลาสำหรับภาพยนตร์เรื่องเมแฮมออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2017 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 6.4 คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes สูงถึง 84% สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกลับมาพบกันใหม่ได้กับ GU Channel ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีเด้อ